สวัสดีครับ อาจจะมีเสียงเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่า ผมเข้าผัดกลางคืนแล้วนะ ทำคลิปกลางวันคราวนี้ เสียงจะน่ารำคาญหน่อย ไม่เหลือจะเกินนะ ชุดแต่งงานมันไม่สามารถเปลี่ยนสีได้ครับ ชุดแต่งงานเขาล็อกไว้ปะ เขาไม่ใช้สีอื่นเลยอ่ะ นี่กิโมโนก็เหมือนกันอ่ะ อันนี้ชุดชุดกิโมโนไหม ใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย ทำไมเล่นน่ารักว่ะ สวย เอาทรงผมยาวก็ดีนะ เออ เราควรเปลี่ยนไหม มันก็ไม่ควรเปลี่ยนนะ อืม ดีแล้วอ่ะ เออ ตาก็สีน้ำตาล เฮ้ย สีแดง สีแดงที่ว่ะ ประมาณนี้ แต่งตัวธรรมดาชิบหายเลย เพื่ออะไรเนี่ย ไม่ค่อย ไม่ค่อยเน้นอะไรเยอะนะครับ พอเหมาะพอเจาะ อืม รูปกระดูกไหม แมว ปลา แมวป้า เหี้ยแต่ว่ารองเท้ามันดังเกินอ่ะ เดินทีมีแต่เสียง เหี้ย โอ้รองเท้ามันดังเกินไหมอ่ะ เอ้า กูวิ่งชนรถจนเพลง มีเสียงด้วย เสียงมันดังไหมวะ ดังเนาะ เฮ้ยอะไรเนี่ย รถเหี้ยอะไรเนี่ย รถออปติมัสว่ะ เฮ้ย สัตว์ รถดราก้อนบี จักรยานที่เป็นอะไรเลย แต่ว่านี่อะไรวะ น่าจะติดปาก หรือเปล่า เออ ตอนนี้ ตอนนี้เดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวจะคอไม่ดีอะ ตอนนี้เรายังไม่ได้เป็นแฟนกันนี่นะ ใช่แล้ว เออ อย่าไปชนมันนะ อย่า อย่า ขับไปดี ขับไปดี กูยังไม่อยากมีเรื่องตอนนี้ ขับไปดี โอเค ไป เราต้องไปที่นั่น เพราะเราใส่ชุดที่ ใส่ชุดที่รองเท้าเสียงโคตรดัง อื้อหือ โคตรดีฟ โคตรดีฟ มาชงชา ชงชากันดีกว่า ทำไมเครื่องกูมันแหลกวะ แหลกมากเลย แหลกชิบหาย ถึงไม่มีเจ้าภาพ แต่พวกข้าจะเป็นเจ้าภาพเอง หนู หนูเอาชาใช่ไหมไปย้อมสี สีเสื้อเนี่ย ดื่มอย่างอร่อย โอ้ย แก้วแก้วหายด้วย สมุนไพรแน่นอน สมุนไพรแน่นอน เออ เอาติดอะไรเนี่ย เอา อะไรวะรถติดอะไรอ่ะ อะไรของมึงวะ ซัด ตรงนี้มันต้องใช้ชุดใหม่ไม่เอา เราไปทำเลดิ ไปทำเลที่มันดี กูลืมมาที่ไหนวะ นี่ไง นี่คืออะไรอ่ะ มีด้วยเหรอ คริสต์มาส อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ เออ พอควร แสงก็จ้าเกิน เฮ้ย อันนี้เหมือน อันนี้มันจะจุดไฟได้เลย เดี๋ยวนะแป๊บนึงวะ ขออภัยนะครับ น่าจะเงียบแล้ว พอดีนกมันเสียงดัง <laughs> ผมจะอยู่ผัดกลางวันเพราะแบบนี้แหละ ทำคลิปกลางคืนมันเงียบสงบนะครับ นี่มันผัดกลางวันแม่งสัตว์ เสียงแม่งวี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 ได้เหี้ย แพงที่สุด โอ้ my god อ่านว่าอะไรอ่ะ อ่านว่าอะไรต้องแปล ถ้าเราไปนั่งตรงนี้ ตรงนี้แหละ เหมือนเดิมไหม เมนูเหมือนเดิม พี่ลุงมันไหม้ไหมอ่ะ ไอ้สีเหลืองมันไหม้หรือเปล่า หรือว่าต้องไม่ไหม้ถึงจะอร่อย นี่ทำไปเล่น มันจัดอลังการกว่าที่คิดนะ ดูดิไปถึงนู่นเลย ทำไมมันทำไปถึงนู่นวะ เออ ประหลาดดี อาหารร้านนี้เจ้าเดียวกันหรือเปล่า คนละเจ้า โอ้โห โคตรน่าแดกเลย สาด เออ เฮ้ยมีรถเป็ดไอ้เหี้ย มีรถเป็ดตรงนั้นเหลือเชื่อ ใครเอาเป็ดมาจอดวะเนี่ยกูขอนะ ขอบคุณครับ มีเป็ดมาจอดด้วยวะ โคตรเร้าใจ เฮ้ยดีๆเอาดีๆโอ้ยจะตาย เสียงเป็ดเป็นอย่างนี้เหรอ คงอย่างนั้นแหละ ตรงนี้เอามาใส่ทำไมวะ ตรงนี้ต้องมีอะไรต้องมีอะไรสักครั้ง ในอนาคต เสียงเพลงก็เปลี่ยนด้วย ทำบุญกับศาลเจ้า ได้สักรอบไหม เอาใกล้ๆดิ เอาไม่ได้บัฟแล้ว จังหวะไม่ตรงกันนะ พี่เหมียว ไอ้แมวเวน จะสั่งสอนมึง มีอะไรวะเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ปืดอ่ะปืด ไอ้แมวเวน ยังอุตส่าห์อยู่เฉยๆนะ เอาปืนฉีดน้ำไปกิน นี่มันก็ไม่เขย่าเยอะเลย ปกติมันต้องไล่กูนี่ว่า ปกติต้องไล่ฆ่าเราครับ แต่ว่ารอบนี้ไม่ว่ะ เฮ้ย ขโมยมอเตอร์ไซค์ ขโมยน้ำมอเตอร์ไซค์น่าจะเหมือนเดิม นี่ตรงนี้ค่อยคืนหน่อย ยามค่ำคืน เฮ้ย อีตัวนี้มันยืนว่ะ มันยืนตรงนี้มันยืน ยืนมันจะมีเรื่องแล้วครับนี่ เจ๊ทำไมไม่นั่ง นั่งดิ อย่า อย่าเถียงกัน อย่าเถียงกัน ไอ้ยะ ไปไกลๆ พวกมึงรักกันไม่ได้หรอก ไป ไป ไอ้เหี้ย กูนึกว่าผีแม่งตัวกูเนี่ย ตาสีแดงแล้วผิวขาวผิวซีด <laughs> ผีหลอกกันเห็น เหี้ย ตัวละครเราเป็นผีนะ ใช่แน่นอน อุ้ย ผีตายโหงมาแล้ว ผีตายโหง ผีตายโหงจะหักคอคุณ เฮ้ย อาเจ๊ไม่สนใจเลยอ่ะ กูตีมือเนี่ย อาเจ๊ก็เดินหน้าต่อไป ไม่สนที่อะไรเลย ผีตายโหง กินตับ กินตับ ย่อ อะไรของมันวะ สโลโมชั่น เหรอ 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 โรงแรมแห่งความรัก สีชมพู ทำไมตรงนี้สีชมพูอ่ะ เป็นไฟอะไรอ่ะ สีชมพูอะไร ผิวกูขาวเกินบางที ขาวจนน่ากลัว ไม่เปลี่ยนชุดนะ ไอ้เหี้ยแม่งหมอน นอนแหวกกลางเลย เฮ้ย มีกาแฟว่ะ มีกาแฟไปเสิร์ฟให้กับคุณ เมื่อคุณเหงา เมื่อคุณโดนข่มขืนเมื่อไหร่ พอแล้ว เฮ้ย เปิดไฟหรือเปล่าพวกนี้ ยังเรียนหนังสือไหมอ่ะ ไม่ใช่ว่ายังเรียนหนังสืออยู่นะ โอ้โห ไม่กลับบ้านไม่กลับช่อง เฮ้ย ไอ้เหี้ยตัวนี้กลับว่ะ เฮ้ย ไอ้ตัวนี้ไม่มีสอนแล้วนะ ไม่มีสอนแล้ว เฮ้ย แสดงว่าไอ้พวกนี้มันทำอะไรของมันเนาะ แล้วนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ เฮ้ยเหี้ย กระจกแตกเหรอ เฮ้ยทำอะไรกันไหนพวก ปัญญาอ่อน จะสามทุ่มแล้วนะ รถ รถ รถไฟเหรอ แล้วนี่มันไม่บายใครวะ เฮ้ย ผีหลอกไอ้เหี้ย ใครที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ ซับสไครบ์ด้วยนะครับ